สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมปีที่ หก เหล่าชื่อจะมาทบทวนการถามวันเกิดนะคะ เริ่มเลยนะคะ你的生日是几月几号生日แปลว่าวันเกิด เขาถามว่าวันเกิดของคุณเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะ เขาถามเย่ก่อนใช่ไหมเย่ก็คือแปลว่าเดือน ห้าวแปลว่าวันที่ เขาถามเย่เดือนนะคะ นักเรียนก็ต้องเอาเดือนมาตอบก่อน เช่น เราชื่อเกิดวันสงกรานต์ก็คือวันที่ สิบสาม เนาะ วันที่ สิบสาม เดือนเมษายน ดังนั้นเราจะตอบว่ายังไงคะ ลองดูนะ我的生日是四月十三号เข้าใจยังลูก四月คือเดือนเมษายน十三号ก็คือวันที่ สิบสาม ลองฝึกอีกครั้งนะคะ ถามว่า你的生日是几月几号你的生日是几月几号ตอบว่า我的生日是四月十三号เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นฝึกถามตอบดูนะคะ